ตัดเลเซอร์ให้เร็วก็แล้ว ลดราคาให้ต่ำก็แล้วทำหลาย ๆ อย่างก็ทำมาแล้ว ทุกสิ่งทำเพื่อต้องการที่จะลดต้นทุนลดเวลา แต่มันก็ยังติดคอขวดอยู่ครับทำยังไงให้เราสามารถลดต้นทุนและลดเวลาและเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานเครื่องตัดเลเซอร์ได้ วันนี้ครับ pcb-bangkok by Wongtanawoot Sheet Metal Solution Center เรามี solution อีกหนึ่งตัวเด็ดมานำเสนอจากผลการตอบรับจากลูกค้าที่ใช้เครื่องตัดเลเซอร์กว่าร้อยรายกว่าร้อยรายทั่วประเทศนะครับ วันนี้เราเข้าถึงตัวเลขเกือบ สองร้อย ชุดแล้ว นั่นคือชุดยกแผ่นสูญญากาศ Sheet Lifter AARDWOLF Sheet Lifter ตัวนี้นะครับ ออกแบบจากวิศวกรชาวออสเตรเลีย ใช้ระบบการดูดแบบ vacuum ที่ไม่ง้อลมและไม่ง้อไฟฟ้าโรงงาน ใช่แล้วครับ ได้ยินไม่ผิด ไม่ง้อลมและไม่ง้อไฟฟ้าโรงงานคำถามแรกที่ทุกคนได้ยินแล้วก็ถามถึงคือ เฮ้ย ต้องเฮ้ยเลยนะ มันเป็นไปได้ยังไงกับการที่ไม่ใช่ลมและไม่ใช่ไฟฟ้าโรงงานแล้วสามารถยกได้ มันยกได้ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน แล้วจะอธิบายให้ฟัง ตอนนี้เรา release นะครับ แล้วเราจะพร้อมทำการยกนะครับ หนึ่ง สอง ค่อยๆลงนะฮะ กดมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ที่อยู่ข้างบนนี้จะเป็นมอเตอร์ไฟสำหรับยกขึ้นลงเท่านั้นนะครับ แต่ตัวของมันเองนะครับ จะยกได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับ ยกลงไปแล้วครับ ระบบ vacuum ทำงานครับ ยกขึ้นครับ ตอนนี้ยกขึ้นแล้วก็ยกลอยครับ ไม่ได้ใช้ระบบไฟฟ้าในการค้ำ ยกค้างไว้ก็ไม่เสียตังค์ครับ ถ้ามีโอกาสเกิดการรั่วขึ้นณจุดส่งลมต่างๆนะครับ มันจะร้องจัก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 แล้วขึ้นเป็นสีแดงเตือนกระพริบกระพริบทันที ลองดูครับว่าความแข็งแรงของการยกนั้นเป็นยังไงบ้าง Safety Factor จาก AARDWOLF ออสเตรเลียนี้มากถึง หนึ่งจุดห้า เท่าครับ หนึ่งจุดห้า เท่า ฉะนั้นมันพร้อมที่จะชน มันพร้อมที่จะโดนกระแทก แต่มันจะไม่ปล่อยให้งานที่มันดูดอยู่นั้นล้มเป็นอันขาด ทีนี้เมื่อเรายกไปถึง station นะครับ อยู่ที่ท้ายเครื่องตัดเลเซอร์เรียบร้อยแล้ว เพียงแค่คนคนเดียวครับ ย้ายมันแล้วก็วางมันลงแบบนี้ เป็นสถานะไร้สภาพการเป็นสูญญากาศก็จะปล่อยแผ่นลงครับ นี่คือเทคโนโลยีที่ออกแบบมาอย่างง่ายแต่ใช้ได้จริง แล้วก็ใช้ได้ทนมาก ร้อยกว่าเครื่องของเรานะครับ ที่ใช้งานอยู่นั้นคำถามสำคัญที่สองครับ ที่ถามก็คือว่า maintenance เป็นยังไงบ้าง ง่ายนิดเดียวครับ ข้อที่หนึ่งครับ เปลี่ยน suction pad ปีละครั้ง ตัวนี้เป็น suction pad ขนาด แปด นิ้วนะฮะ มีทั้งหมด แปด เท้าด้วยกัน ข้อที่สองครับ เปลี่ยนยางใน Vacuum Chamber ปีละครั้ง จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่ค่อยได้ใช้งานเลย หรือว่ารักษาสภาพดีก็สามารถอยู่ได้ถึง สอง ปีเลยทีเดียว เรียกว่าประหยัดค่าใช้จ่ายกันมาก มาดูโครงสร้างกันบ้างครับ น้ำหนักตัวของเจ้าตัว sheet vacuum lift ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่น หกร้อย กิโลกรัม แปด ขา เราเรียกว่า หกร้อยขีดแปด น้ำหนักของตัวมันอยู่เพียงแค่ทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมเท่านั้นเอง ในตัวโครงสร้าง Vacuum Chamber ตัวนี้ทำมาจากอลูมิเนียมล้วนๆนะครับ หนาและก็หนัก นี่คือน้ำหนักที่เยอะที่สุดนะครับ โครงสร้าง main ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม extrusion ครับ ตัวโครงสร้างรองเป็นเหล็กครับ คุณสามารถปรับขนาดของการยกได้ไม่ว่าจะเป็นกว้างหรือยาว รูปแบบการทำงานไม่มีอะไรซับซ้อนเลย เพียงแค่กดปุ่มขึ้นและลง และหลังจากนั้นคุณก็สามารถย้ายชิ้นงานจาก stack ด้านข้างเครื่องตัดเลเซอร์ของคุณขึ้นมาบนเครื่องตัดเลเซอร์ก็ได้ หรืองานที่ตัดเสร็จแล้วนะฮะ แล้วเหลือพื้นที่ให้สามารถจับงาน เราก็จับงานจากโต๊ะเลเซอร์ แล้วก็เอาลงกลับไปเก็บได้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ telescopic นะครับ สามารถยืดให้ยาวหรือหดให้สั้นก็ได้ ยืดยาวก็เพื่อที่จะผ่อนแรงฮะในการสวิงทำให้การเคลื่อนย้ายและบังคับทิศทางนั้นง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดต้องการสั้นเพื่อให้โอกาสของการขยับในพื้นที่จำกัดดีขึ้น เราก็ผลักมันเข้าไปแบบนี้นะครับ ชุด Suction Cup ตัวนี้ออกแบบมาเป็นระบบสปริงเพื่อรองรับน้ำหนักของเครื่องที่จะกดลงมาบนตัวแผ่นงานทำให้โอกาสที่แผ่นงานจะถูกกระแทกจากหนามข้างล่างเนี่ยน้อยครับ เพราะว่าสปริงเนี่ยเป็น absorption ที่มีทั้งหมด แปด ขาด้วยกัน เมื่อใช้งานเสร็จแล้วนะครับ อยากจะตั้งเราก็เพียงแค่หุบขาลงมาอย่างนี้นะครับ ทั้งสองข้างก็จะสามารถตั้งได้ และเมื่อจะใช้ก็เก็บขาเข้าไปแบบนี้ครับ กลยุทธ์การใช้งานของเครื่อง VACUUM SHEET LIFT ที่สำคัญที่สุดนั่นคือเรื่องของความปลอดภัยครับ โอเปอเรเตอร์เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า ผู้ประกอบการทุกคนรักโอเปอเรเตอร์ของเขาเองครับ และแน่นอนครับ เขาไม่ต้องการให้เกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นล้ม แผ่นข่วน หรือว่ามีบางกรณีถึงกับตัดขาขาดไปเลยก็มีนะครับ ฉะนั้นการเกี่ยวด้วยตะขออย่างเดียวอาจจะไม่ปลอดภัย เราไม่สามารถมั่นใจได้ว่าคุณภาพของตะขอ หรือว่าการเกี่ยวตะขอในแต่ละครั้งนั้นอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เพียงใด เราต้อง save ความปลอดภัยของโอเปอเรเตอร์ไว้ด้วยการใช้ระบบอุปกรณ์ในการยกครับ นั่นคือเรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องสำคัญของความปลอดภัย เรื่องที่สองครับ มันเป็นเรื่องของการใช้แรงงานที่จะต้องทำงานตรงนี้เพียงแค่คนเดียวนะครับ ใช้ตะขอก็สามารถใช้คนเดียวได้ แต่อาจจะมีความทุลักทุเลนิดหน่อยเวลาจะต้องเกี่ยวเวลาจะต้องยก แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอุปกรณ์ทุ่นแรงเลย แน่นอนครับ อาจจะต้องใช้ สองถึงสาม คนหรือ สี่ คนในการมายกแผ่นขึ้นลงโต๊ะนะครับ นั่นก็เท่ากับว่าเราเสียแรงงานไปโดยใช้เหตุข้อที่สามนะครับ สิ่งที่ลูกค้าของเราสนใจในเรื่องของการใช้ VACUUM SHEET LIFT จาก AARDWOLF นะครับ เป็นเพราะเรื่องของการประหยัดครับ การประหยัดนั้นมีทั้งสองรูปแบบเลยครับ ตั้งแต่เรื่องของการประหยัดค่าพลังงาน เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้ Vacuum Lift แบบที่เป็นระบบมอเตอร์ Vacuum ไฟฟ้า ระบบมอเตอร์ Vacuum ไฟฟ้าเนี่ยจะต้องมีการทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ ตลอดเวลา และถ้าเกิดว่าเวลาไฟดับครับ ตัวใครตัวมันนะฮะวิ่ง เพราะว่า vacuum ไฟฟ้าเนี่ยก็จะหมดสภาพการเป็น vacuum ภายในไม่เกิน ห้า นาที การประหยัดที่ สอง ครับ เป็นเรื่องของการประหยัดในเรื่องของการทำ maintenance มอเตอร์ vacuum มี น้ำมัน vacuum มีใบพัดนะครับและมีอุปกรณ์ที่ต้อง maintenance ในระบบไฟฟ้าอื่นๆมากมายนะครับในขณะที่ vacuum lift ของ AARDWOLF ชุดนี้นะครับที่เป็น vacuum chamber นั้นจะมีเพียงแค่ชุดยางที่ต้องเปลี่ยน vacuum ไฟฟ้าก็ต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็มีชุดยางภายในแค่นั้นเองที่เป็น extra ขึ้นมา เท่ากับว่าเราสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในข้อที่สามเนี่ยไปได้ถึง สอง ประเด็นเลยทีเดียวสำหรับท่านที่ได้ลองใช้แล้วนะครับก็จะรู้ว่าเครื่อง ยกสูญญากาศนะครับ Vacuum Lift ของ AARDWOLF เนี่ยใช้งานง่ายนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมมากในปัจจุบันนะฮะตอนนี้ก็ร้อยกว่าตัวแล้วนะครับเราก็จะทำให้ถึง สองร้อย ตัวให้ได้นะครับภายในปีหน้า เพราะว่าตอนนี้เรามีรุ่นใหม่ๆครับที่รองรับน้ำหนัก ตั้งแต่ ห้า กิโล สิบ กิโลนะครับ สองร้อยห้าสิบ กิโล หกร้อย กิโล หนึ่ง ตัน สอง ตัน ไปจนถึง ยี่สิบ ตัน ยก slab แผ่นใหญ่ก็มีครับ ด้วยระบบแบตเตอรี่นะครับ ยกนอกอาคารก็ได้นะครับ ใช้โฟล์คลิฟต์ช่วยก็ได้นะครับ ใช้เครนยกช่วยก็ได้นะครับ solution ของการยกแผ่นของเรานั้นมีมากมายมากเลยครับ ไม่ว่าใครจะตัดเป็น sheet metal แผ่นบาง หรือ slab นะครับแผ่นใหญ่ที่ต้องเอาไปรีดก็ตาม นี่คือ solution ของ AARDWOLF จากออสเตรเลียที่นำเสนอให้กับ ผู้ใช้งานเครื่องตัดเลเซอร์ ผู้ใช้งานเครื่อง Turret Punching และผู้ใช้งานที่ต้องการยกแผ่นย้ายแผ่นทุกคนนะครับ ได้มีโอกาสทำให้องค์กรของคุณนั้นปลอดภัย และมีประสิทธิภาพในการยกย้ายชิ้นงานมากขึ้นครับ